Přiletěl jsem outer space, jiná země, jiný svět, chtějí mě vidět dead, chtějí mě vidět wreck, ale ne, ale ne.
สวัสดีครับผม Nani Santos นะครับวันนี้เราจะไปเลื้อนกันนะครับ ใส่สูตรแก๊งเหี้ยนี่ไปเลื้อนแล้วก็ทำให้แก๊งมันเสียหายนะครับ ก็ไปลุยกันเลยครับผม Let's go ครับ
พูดอยู่นะครับได้ยินไหม
ขอสัก5,000ไป
โอ้โหพี่ผมก็รู้จักแกว่าพี่นะ
ไม่มึงจะให้ดีๆหรือเปล่ามึงจะให้ดีๆหรือเปล่า กูขอสัก5,000เนี่ยมึงจะให้กูดีๆก่อนอ่ะ
ไอ้ผมโทรหา
เฮ้ยกูให้มึง5 วิไอสัตว์5,000
สัตว์ไม่จ่ายสวยให้พวกกูมึงก็ไปจ่ายตังค์ที่โรงพยาบาลนะไอ้เหี้ยควายจำไว้ด้วยไอ้สัตว์ ไปไปพี่ไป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  อุ้มเลยอุ้มเอ๋อ
จำไว้มึงจำไว้สัตว์เย็ดแม่ที่หลังอย่าทำอย่างนี้อีก ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับทำอะไรอ่ะทำอะไรน้องกูอ่ะ
ไปทำอะไรผิดไว้หรือเปล่าครับ
เฮ้ยมันไม่อยู่ไม่อยู่
อยู่เปล่า
ไปด่าน้องผมทำไมครับ
ไปทำอะไรผิดไว้ ฮัลโหลฮัลโหลเอาไอ้สัตว์เอาไอ้สัตว์มือหนอ
ไปทำอะไรผิดมาเองไปทำวีรกรรมอะไรมาน้อง ฮะเองอย่ามา
มันดูเลื้อนไหว
ต่อคอได้ปะต่อคอได้
เองลองรื้อปืนความทรงจำของเองได้น้องเองไปทำอะไรมาวะน้อง
กูให้โอกาสมึงตอบน่ะ
เองไปทำอะไรมาเองลองรื้อปืนความทรง
ก็มึงไปทำแบบนี้กับน้องกูไงไอ้สัตว์
ทำอะไร
<laughs> อย่างเลื้อนไอ้สัตว์ ได้ยาสวย โง่ไอ้ควาย เดี๋ยวผมอุ้มเองพี่อุ้มเหมอพาไปถ่วงน้ำมันเลย จำไว้ไอ้สัตว์ทีหลังอย่ามาทำกับคนในแก๊งกูไอ้เหี้ย
ไปวะ
ไหนวะ
เอาดิปาดดิเอาเลยเอาเลยปาดเลย
คน บัม
ต่อต่อต่อ
ลง ไปทำอะไรมาลงไปทำอะไรมาเองไปทำอะไรมานะ
เฮ้ยเอ้ยพี่ไอคนนี้มาไอคนนี้ที่มันบอกอยากโดนอ่ะ
ขึ้นดิขึ้นดิ
เออ
คนไหน คนไหน
ขึ้นดิ
ไอคนนี้เนี่ย ที่พี่จูดี้บอก
นี่แหละ
แล้วมึงเจอกูอ่ะใช่ไหมพี่
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เออเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
มันมา
กูหล่นเลย
อ๋อไอ้
ฮัลโหลไอ้สัตว์อยากโดนกระทืบเว้ยอยากเปิด story ไอ้เหี้ย
เออมึงอยากโดนกระทืบไม่ใช่
อยากโดนกระทืบไอ้สัตว์จัดให้หน่อยดิ โหลไอ้เหี้ย
อยากโดนกระทืบไม่ใช่หรอ
จัดให้กูหน่อยดิไอ้สัตว์
ใส่ดิใส่ดิ
เดี๋ยวคนเดียวคนเดียวพอ
แม่มึงอะ
เยอะ
ไอ้สัตว์
มึงวิ่งหนีไปไหนอ้อมมาดิดักมันดิไปดักมันดิ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูเอาไอ้นี่ไปทุบเทียงทุมไอ้ ปล่อยเนื้อมัน
นี่ไงกูก็จัดให้มึงแล้ว
ไหนพี่ผมเพิ่งเข้ามา
มึงเข้ามาเฮียอะไรมึงบอกมึงอยากโดนกระทืบไม่ใช่หรอมึงอยากโดนกระทืบไม่ใช่หรอ
อย่าโดนเลย
เดี๋ยวกูเอาไอ้นี่ไปถ่วงน้ำก่อนกูเอาไอ้นี่ไปถ่วงน้ำก่อน
ที่มึงบอกจะรออยู่หน้ากระลาดอ่ะใช่เปล่าใช่เปล่า มึงบอกจะรอดูไม่ใช่เหรอวะ
จะปากดีไอ้สัตว์
เอ้ามันมียาด้วยเหรอวะ
จะปากดีไอ้สัตว์
เนี่ยมียาด้วยเหรอมันปั๊มยา มันแจกยาเหรอ
โง่ชิบหายไอ้เหี้ย ปากดีผิดคนนะมึงอะ
รถปล้นได้ปะ ตายมันตายจับมันถ่วงมัน
จับมันมาตรงที่ถ่วงน้ำเลยอยู่ตรงที่ยาวๆผมอะ
พี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับยืมรถหน่อยพี่ยืมแป๊บนึงยืมแป๊บนึง
เฮ้ยมันว่ายน้ำยังไงเนี่ยมันว่ายน้ำยังไงวะเนี่ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เอ้ยพี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เฮ้ยมันว่ายน้ำยังไง
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้
ไอสัตว์
ไอไปดี
ใครล็อกรถเนี่ย
รออะไรอ่ะ
รถกูมันคว่ำเนี่ย
ไป
ไปชนแม่งดิ รออะไรอ่ะเพื่อน
คนเลือนอ่ะ เลือน
นี่ไงจมน้ำไปสัตว์
เลือนจังวะไอ ขอบคุณมาก
เก็บไปหนึ่งเอ้ยมึงเอาศพมันมาดิเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปด้วย
โอ้ยรถกูติดแล้วออกไม่ได้เลย
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วตรงที่ลึกที่สุดอะ
ฮัลโหลพี่ติวอยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมไปรับ
คุย
เอ้ยอย่าเพิ่งไปทิ้งอย่าเพิ่งไปทิ้งเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนน้อง
วิ่งติดอ่ะ
พี่เขาเนี่ย
โอ้โหเหี้ยอยู่กันไม่ครบเดี๋ยวเอาไปถ่วงน้ำเลยเอาไปถ่วงน้ำเลยเอาไปถ่วงน้ำเลยถ่วงตรงนู้นถ่วงตรงนู้นถ่วงตรงนู้น
กูมาแล้วไม่ต้องรับแล้วกูรับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ่วงตรงนู้น
นี่อยากโดนกูชน
แม่งอย่างเลื้อนพี่
มึงไปทำอะไร
แล้วกูไปถ่วงบนโขดหินด้วย
มีประเด็นอะไรเนี่ย ไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
พี่ผมโดนพี่มาช่วยหน่อยพี่
ไปแล้วจ้า
ชนผมพี่
ไอ้จูนไอ้จูหนีไอ้
รถ
ผมโดนพี่ผมโดนพี่มาชนผมพี่มาช่วยผมหน่อยมาช่วยผมหน่อยพี่
จู หนีก่อนมึงบอกกูบอกให้หนี
ไม่ไอไม่ใช่ผม
โอ้มาชนผมพี่มาช่วยหน่อย
ไอ้หนีก่อนไอ้หนีก่อนไอ้หนี
รถพัง
ไอแม่งโดนเอ้า
เอาฮัลโหลครับมาชนผมไหมนะฮัลโหล
แก๊งมัน
ใช่เหรอ
โหลมาชนผมไหมน่ะ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ย เหี้ยเลย
โหลมาชนผมไหมน่ะ
เราสองคนเราไหว
เฮ้ยเลื้อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็หนีหนีก็หนีก็หนีก็หนีไล่เขาก็หนีไล่เขากูไหวกูไหวกูไหว
รถมันจะพังกันดิน้อง รถพังแล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยห้าวผิดคนไล่สัตว์กูตัวขับไล่เขาเว้ย
หาที่สูงๆมันจะได้ชนเราไม่ได้อะถ้าเราลงอะ
เฮ้ย
ตรงนี้ก็ได้
มากี่คันวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอเชี่ยมาอุ้ยเอ้ยมันตามหลังมาเป็น5-6 คันเลย
ลุมมันเลยลุมต่อยมันหนีไม่พ้นหรอก
มันมีมีดมันมีมีด
เออเราลุมต่อยมันไง
มันมาพี่มันมา พี่มันจะแทงผมพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจไม่ใช่กูไม่ได้ปรับภาพพี่
เนี่ยมาเลื่อนผมทำไมอ่ะ
ไอ้มันมาแล้วไอ้
มาแทงผมไหม
ตอนเนี้ย
มาชนผมด้วยเมื่อกี้
มันมีแต่ปุ่มเอ
โง่พ่อมึงไอ้สัตว์โง่พ่อมึงอะโง่พ่อมึงไอ้สัตว์
ควายลงมาดิกระจอกโง่
หนีดิครับผมรออะไรอ่ะ
ไปดิควายเหี้ยเลย
จอดเลยจอดเลยจอดเลยเราวิ่งอยู่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ปล่อยมันบั๊มไปก่อนปล่อยมันบั๊มไปก่อนพี่ปล่อยมันบั๊มไปก่อน
เหินครับกูเนี่ยตัวเหินไอ้สัตว์ ฝีมือเหินระดับพระการครับ
ลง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 
มาดิ
เอาเลย
พันยามียาให้พันอยู่
เออ
มันมาดิมาดิมาดิกูดิลงต่อยกดล้ำได้
หลุดแล้วพี่ผมหลุดพี่ มันโง่จัดมันโง่จัด
ตายลงตาย เอ็งตั้งปุ่มพันยายัง
ตั้ง
ไปขโมยรถมันขโมยรถมัน
อยู่ไอ้เขาลานสเก็ตอะ
ตัดไปก่อนตัดไปก่อนขโมยยัง
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้มา
เร็ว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 
ไอ้โง่ไอ้
ไปไปไปอีอย่างโง่เลย <laughs> ไปเลยโกโก้ ไปเร็วไปเร็วไปให้เร็วที่สุดไปเร็วที่สุดไปเร็วที่สุดมาซ่อมรถมาซ่อมรถใช้เวลานาน
เอ้ยมันมาพี่มันมา
มึงเจอหมัดเพชรฆาตไปดิเหี้ยไอ้สับ
เฮ้ยฮัลโหลครับมาชนผมไหมนะเฮ้ย
ตั้งนานไอ้เหี้ย
เออ
โคตรแรง
อยู่ไหน
มันจะต้องไปเผารถพี่เชื่อผมมันจะต้องไปเผารถพี่เข้าไปในเมืองเลยพี่ไปเล่นเส้นเมืองเลย
เมือง เขาไหน
เขาไหนอะเขาไหนอะ
ไม้ไหนวะพี่ผมโดนอยู่เนี่ยโอ้โหมันลุมด้วยเนี่ย นัวเนี่ยจัดไอ้
ไอ้มึงมาหากูตรงที่มันเป็นไม้ไม้อะที่มันเป็นไม้ไม้เนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยพี่
ไม้ไม้
ตรงนี้มันเป็นขีดอะ แชร์อยู่แชร์อยู่
โอ้โหมึงอยู่ตรงไหนอะมึงเปิดแผนที่มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย ไหนมึงแชร์จออยู่
ลงพ่อมึงไงสัตว์
ไอ้กูดูเองผมดูเองผมดูเอง
หลีแม่มึงไงสัตว์
ไป
โหลสีดำอย่ามาเสือก
ตรงไอ้นี่พี่กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
ควาย
ยืนเป็นแถวเลยยืนเป็นฝูงเลยสัตว์
ตรงไหนวะไอ้เดี๋ยวกูเอารถไปชนแม่งเลยไอ้ตรงไหน
เหี้ยโดนกัดมึงไอ้ขยะ
ช่วยไม่ได้
ไอ้เปิดแมปดิไอ้
ลงพ่อมึงไงสัตว์ลงพ่อมึงอะ
ไม่ได้อะไรควาย
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูเอารถชนแม่งเลย
เอา toxic นะครับ toxic นะครับ
อ๋อที่มัน
มึงก็ขโมยรถดิมึงลงมึงก็
เรื่องพ่อแม่มึงไอ้ควาย
ใจเย็นใจเย็นพี่
มึงขโมยรถมาดิ
ไม่
ลงแล้วขโมยรถมันมึงลงแล้วขโมยรถมัน
ไอ้นี่ไงที่โดนล้อต่อยอ่ะไอ้นี่ไงเห็นป่ะในจอที่มันขับรถสีแดงมา
เออ
พี่ปาชาติพี่ FC นะพี่
ลงแล้วขโมยรถเลย
ผมพี่
รถไปบัมเดี๋ยวกูเอารถไปบัมไอ้
เออพี่ติวไปชนเลยพี่ติวไปชนพี่ติวไปชนดิ
ชนเลย ชนพวกมัน
ชนเลยชนเลยเออชนชนช่วยไอ้ออกมาไอ้มึงขึ้นรถมั่วเลยนะ
ไอ้จูอยู่ไหนอ่ะ
ทุกคนครับผมโดนลุมครับ
ชนด้วยจูชนด้วย
ช่วยด้วย
จูไปให้พร้อมกันเลย บุกช่วยไอ้บุกช่วยไอ้บุกช่วยไอ้
กำลังไปช่วย ไม่ผมกำลังใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอยู่ตรงรางแล้วอยู่ตรงรางแล้ว
จูชนเลยนะ
ไอ้มึงไอ้กูมาแล้วไอ้
สวยสวย
มันจุดไฟเผามันจุดไฟเผา
เพื่อนพ่อมึงอ่ะ
แม่งเลย เป็นมาตัน
ปูปีเพื่อนมันพี่ปูปีเพื่อนมัน
เรียกพี่น้อง
ตรงไหนวะเนี่ย
ชนขึ้นรถมั่วดิไอ้จูเออไอ้รู้
ว่าเราแหว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขึ้นมั่วเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
ตรงไหนกันวะ ตายอ่ะตายแล้ว
ผมมานั่งอยู่ในรถวะเนี่ยพี่
ยังไม่ตาย
โง่จัด
เอาดีหนีหนีมาเลยหนีมาเลยจะได้เล่น
ขวามือ ขวามือขวามือ ขวามือ
ต้มยำกุ้งวะพี่
มึงลองดูโอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีรถว่ะไม่มีรถต้องไปเบิกรถอ่ะมันต้องไปเบิกรถคนนึงอ่ะ
นะหาจังหวะชนกันตัวนึง
ไอ้จูมึงมีรถป่ะน่ะไอ้จูมึงมีรถไหม
กูอยู่ในรถมันไอ้สัตว์
มี
มึงไปรับไอ้ดิ มึงไปรับเลยเดี๋ยวกูชน
ไหน
พร้อมยัง
เอาพี่ผมก็คือแก๊งพี่ไงพี่
ซ่อมรถก่อนไหมพี่ติวซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนเอาให้รถพร้อม
สีอะไร
พร้อมแล้วมันเต็มแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
หลอดมันยังไม่เต็มเลย
อันนั้นมันหลอดน้ำมันอันนั้นมันหลอดน้ำมัน หลอดซ้ายมือ
ได้อยู่หน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตนะพี่
ไปชน
มันพายไอไปไหนอ่ะมันพายไอไปไหนอ่ะ
อยู่หน้าซุปเปอร์มาร์เก็ต
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
มึงเหรอ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงตอบกูก่อนมึงตอบกูก่อนเดี๋ยวกูดู มึงอย่าพับหน้าจอดิมึงอย่าพับหน้าจอมึงอย่าพับหน้าจอมึงดู
ไอ้มึงตายไอ้
โฮมโปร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 
เอาผมตาย
ไอ้คนไหนเนี่ย
ผมกระโดดลงรถมันอ่ะ
อ๋อ
พี่ติวไปโฮมโปรขี่ไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันเห็นกู มันกดคำสั่งทับไลน์
เอ้ยกูดึงให้3ตัวเอ้ยกูดึงให้อยู่3คัน
ไอเร็วไปเร็ว
ใช่
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
โอเค
มึงดิสออกเหรอ เดี๋ยวรอ
เอ้ยกูโดนไล่อยู่3คันไอ้เหี้ย
ใส่สูตรลงรถใส่สูตรลงรถใส่สูตรมันจะได้รู้ว่าเรามีแก๊ง ลงมาคุยหน่อยครับลงมาคุยหน่อย อ้าวมันหนีว่ะ เอาหนี บัมมันบัมมันมาขึ้นมา เอาเข็มขัดได้เอาเข็มขัดได้
เอ้ยพี่จูดี้รถกู
เอาหนี มันหนีว่ามันหนี
โอ้โห กูแม่งหล่นรถลอยเลย ไม่ต้องตามละไม่ต้องตามละไม่ต้องตามละตามไม่ได้หรอก ใช่เหรอ
ไม่ตามมันก็ตามเรา ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตรงไหนวะ
บึมบัมซัมเบ้กันไป เอ้า
บึมบัมซัมเบ้กันไปบึมบัมซัมเบ้กันไป
กูเลิกเข็มขัดแล้วไม่ใช่เหรอวะ
หลุด
คุณถูกแบนจากเซิร์ฟเวอร์นี้อย่างถาวรเพราะ DB เข้ามาไม่ถึงวันทำผิดกฎประเทศ ของมึงหลุดไปปะ
DB คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ แต่พวกมึงกระโดดกันแล้วน้อง
ไอ้สัส
ตัวเรียนออนไลน์ ไอ้จูไอ้เหี้ย
คือใส่สูตรมั่วเหรอ
มันมีตัวย่ออยู่ในกฎประเทศ DB ไปดู กูจะบอกว่า DB คือการขับรถชนการคือการขับรถไปชนผู้เล่นคนอื่นโดยแบบจงใจ หรือการขับรถทับผู้เล่นอื่นโดยตั้งใจ
ได้บาย
ยังไม่ได้ไปชนใครเลยนะเว้ย
เออไอจูโดนเหรอ
มันคือกดได้บายเว้ย
ไอจูโดนเหรอ
ไม่โดน สู้ดิไอ้
อันนี้มันแบนอัตโนมัติหรือว่าแอดมินแบน สูตรมั่วเป็น story เหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอ๋อคนที่โดนแบนนะคือพี่ติวไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
เออ เราสไตล์โดน
แต่ของพี่มันใช้ Rockstar เดียวกันไง
เออ
เนี่ยคนที่โดนแบนไม่ใช่กูพี่ติว
ผมว่าเกมมิ่งจัดไอ้เหี้ย
ต้องใส่พี่ติวนี่ตัวร้ายแรงเลยไอ้เหี้ย
กูขับรถชนตรงไหนนั้นในทางรถไฟขับรถชนจนมันตาย
อ๋อกูถึงว่าไม่งั้นก็ได้เล่นกันนานแล้วเอ้ยแสดงว่าเราไม่ได้โดนปัญหาเรื่องเรื้อนเลยนี่หว่า
รถมันถึกจังวะ
เออเราก็ไม่ได้โดนแบนเรื่องเรื้อนนี่หว่า
เราไม่ได้เป็นคนเหลือเราเป็นคนดี
โอ้โห กิ้งเลยกู
มันคว่ำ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 ต้องชนเข้าทางตันนะเราเบียดชนเข้าทางตัน
โอ้ย
เงียตันแล้วเนี่ยจะใครตันเอาไม่ตันจ้ะ
รถกูกาก
ต้องรถก่อนจุ๊
รถร้องละรถร้องละ
มึงเอาไปถ่วงน้ำไม่ได้นะไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ยรถไหม้เดี๋ยวซ่อมไม่ได้
ระเบิดระเบิด เชี่ยไฟหายแล้ววะ
อะไรเป็นที่อะไรสัตว์ ไม่ครึ่งหลอดเลย เอาเป็นที่อะไร
เอ้ยเดี๋ยวกูบ้าเองเดี๋ยวกูบ้าเอง พ่องอ่ะเอ้า
โอ้ยเหี้ยจู
พ่องอ่ะ
โง่จัดโง่จัดโง่ตกรถอ้อยกันเองว่าโอ้โง่จัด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 
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดแบบโคตรมันเลยอ่ะ มันไม่น่าโดนแบนเร็วนะพี่ติ้วไปชน พี่ติ้วไปชนคนมั่ว
ยังไม่ครึ่งหลอดเลยเนี่ย
ตันละตันละตันตันตัน
แต่พี่ไม่ชนคนมั่วได้มันแล้วเนี่ย
รถกูกากรถกูกากรถกูกาก
ได้มันกว่านี้อีก กูบอกเลยได้มันกว่านี้อีก
รถมันพังง่ายพังยากจังวะ
กำลังได้แผนต่อไปเลยเฮียกำลังได้แผนต่อไปเลยแผนต่อไปกำลัง
มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่กูชนมันตายอะ
แล้วพี่มาอ๋อแล้วพี่ก็เอามันไปจับส่งน้ำมานะ
เออไอคนนั้นแหละ
โอ้โห เฮียเข้าเส้นเลยนี่หว่าเฮียนี่
บอกเลยเล่นลง นะ นี่ก็โง่โง่ดักด่านจริงๆนะมึงอ่ะ
มันซ่อมบนรถได้ มันซ่อมบนรถหรือเปล่า
ไปเชี่ยตายมาแล้ว ไปไม่อะไรจะด่าโง่โง่โง่
ว่าเอาเวลาไปชนมันไปนั่งหาเวลาเล่นเซิร์ฟต่อไปดีกว่า
มึงอ่ะโอ้โหรถพังอีกแล้วอ่ะโอ้โหโง่เกิน
โง่พ่อโง่แม่มึงอ่ะลุยกลุย
โง่จัดโง่จัดขับรถอย่างโง่เลย
เอาเวลาไปหาร้านเซิร์ฟต่อไปดีกว่าเนาะ
พี่ผมว่าเราต้องใช้ของเด็ดไม้เด็ด
ตัวดิดิตัวดิ
เด็ดไงเงี้ยว
ออกดิสมันเลยออกดิสมันเลยให้มันเคืองมันเคือง
ไม่กูออกแล้วกูดีละ
คุณยิ่งทันไอ้สัตว์เจอกันคลิปหน้าครับผม